กินบ่นี่ ให้ข้าวสารให้บ่าวเตียงทองสบายดีนะแม่ลูก
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้ก็มาให้เขาบ่ะ
ก็เป็น
เขาให้บ่าวเตียงทอง Channel ได้ เพื่อนบ่าวเตียงเนาะ โอ้ย ข่อยชิมนี่นะ
เห็นเด้อ เพิ่นย่านนะ เรียนดิ เขียนมาหาหน่อย
ตักเริ่มกันเนาะ
คนกะลี่
เนาะ สองถ้วย
ซ้ำมาเกาะกันเนาะ ซ้ำใหญ่ ซ้ำใหญ่ ซ้ำใหญ่
วุ้นเด็กทางกับเต้า
เอ้ย นี่กะซ้ำ
เอามันเด้ ไปวันยกวันนั่นแท้
มันนะ
เอามาสองถ้วย เอามาลามแล้ว พอแล้ว หายาก ปกติห้องนี้ ที่ไทยมันเอา
ให้ไป เฮ็ดไว้ให้บ่าวเตียงทองไปแจก คือบ่มัดจับทกเลยดิ
หายาก
แล้วเป็นมีแนวใส่อีก
นี่แนวใส่
แล้วก็มีมาแล้วเนาะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
จับ
ไปของมัน
มึงน่ะ
จับแจก จับแจกก็ไปแจกคนเนาะ ขึ้นทั้งเมืองที่
มึงมือค่ะ เจ้าอะไร
บ่าวสาวเลยดิ
บ่าวสาวเลย
บ่าวสาว
เยอะ
ขอทานกับ
นี่
พอละ
มา เรียนมาสิ เอาคนละสอบก็ไม่เอา
เอามา
ลงมาได้
แย่งกันตักอยู่เนาะ
เบิ้ง
นี่ก็ทัตเตอร์
เดี๋ยวกระทับ เดี๋ยวกระทับหัวสบาย
ทับขาสบายอ่ะ
ทับขาไม่ให้เนาะ
เอา
มาหล่มเลย
ไปไปตัด
ทั้งหก
ทั้งนั้นน่ะถูกกันเลย
เอานี่แหละ
เอามาใส่ตัด
ตะไคร้เด้ ตะไคร้ ตะไคร้
ตักเป็นตักเลยนะ
ตะไคร้ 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 ตะไคร้ไม่ใส่
เอาแขวกัดเอาลูก
มันเป็นบ่ลูกชายนี่ไง
ยก โอ๊ย ชายเอ่ย อยู่ใส่เนาะบัด
มันคนอาทิตย์อีกบ่
ลุกดูเนาะ มันคนเลยจ้ะ
ยังเต็มบ่
แม่นแล้ว
นี่นะแม่น้องกดเนาะ
ขา
เอา
ไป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  เสะมาดีกล้องดู
<laughs>
มาพวกนี้
ไปนี่นะ
โอ้ ยอย่าเข้า เห็นว่าคนดึงเลย ดึงอย่างมันเลยเนาะใช่อันนั้นเก็บไว้ให้แม่ลูก
แม่นั้นมันหมันนั่น
แม่จะไปเฮ็ดผายมายิบ เอาละโต หมันได้
ใส่มุ้งจะมาค่ายกูจ้ะ
บ่ จะบริการงู
อืมแบบมัน
เฮ็ดผายมายิบดิ
เอ้ย ฉันบ่ฉันลูก
มันโอเค
โอ้ใหญ่มัดบ่เป็นมัดก่อน
เดี๋ยวเด้อทิศ
บอกเมียไปฟังนั้นไป
เออเนาะเงินควัก แม่ความเนาะ
โอ้
ตังไกลใช่ไหมพี่เอ็ม
ไม่เป็นหรอก
ไป หาทุกอย่างมันแม่เฮ้ย
ตั้งยัง
น้ำเมย์มันนะเมย์มันเทไปสุดเลยน่ะ
นี่
ไปเรียนเบิดอ่ะ
ไปเด็ก
เบิดสุดเลย
อ่ะป้าไปนี่
สองขวดบ่
ฮะ อ๋ออะไรจะได้เสียงให้มันดิ ไม่เป็นไรนะ
สวยเองนะสาม
อะไรจะตีเลย
สองขวดเกือบเต็ม
สอง หนึ่งหนึ่งเลย นี่แหละสอง
ไม่ใช่นั่งบ่
บ่ฝนตกบ่
สองหนึ่ง สองสองร้อยเหลืออีกถ้วยหนึ่งไหมสามเนาะหาถ้วย
ได้สอง
ถามมันจะเอา คุณหนึ่ง53คุณหนึ่ง52
ถ้วยครึ่งเลยเนาะ
ต้องถ้วยนั้นน้อย
อัน แม่นอันจักโลเลยนะเนาะ
ทำดีป่ะ ทำดีป่ะ
อีกคนนั้นนะ
คอยไปหน่อยหนึ่ง
2 โล
กลัวได้โล
เออกัว2 โล
เดียว
ใช่ใช่
กัว2 โล
อืม
ถุงมันใหญ่
ทิ้งหน่อยก็ออกมันมันถูกบอกว่า
ไม่ไม่ไปไหนแม่ก็มัดเลยนะ
เกี่ยวบอกมาถึง
เอาแม่เอามัดเดี๋ยวนะไปละไปละ
เอามัดโลแล้วอัน
นี่ป้านี่
ป้าไว้หันก็ได้
ป้านี่โอ้
ชูจะตักเฮียอะไรแม่เด็กหน่อย
แม่เดียวก็จะจบกระเดียเลย ใจ
บาย
บอกคุณได้คุณได้ ตักเอาคุณได้
เออ
สาวงามสำคัญสำเร็จเลยจ้ะ
เปิดแม่ไปไปดูดิ
ตัวอย่าตักเฮียอะไรตัว
เอาชามมาตรงไปนะ
เอากระซ้ำไป
ชามชาเหล่าเด้อ
เขามาแล้ว
นี่เหล่า
เขามา
ข้าวมันใต้เต็มถุงไม่ไป
ตีอยู่ใช่ไหมคะความเป็นดีอ่ะ พับปากมันนู้นนะ เออตีแบบนี้นี่
เนี่ยก็อย่าตักเต็มร้ายหัวเจ้าของบอกเองเลย
นี่ นี่นี่จับนี่จับนี่ ดึง ไอ้กระบึกกระบัก
ตั้งเต็มรถเรียบจนรถเลยว่าจนสวด
ไม่นี่นึงจำนี่แล้วทำได้นึง ไม่นึง
วันนี้ได้คนงานหลายได้วันนี้
งานหลายเต็มที่จะวันนี้
เต็มที่ดิ ให้เขาไป ให้เขาไว้บ่เตียง เอาไปแจก ทั้งที่เนาะ
แจกเธอสอบ
เพื่อละถุง อันนี้เขาไม่เรียกว่าซ้อมอันนี้เขาเรียกว่าเต็ม
เออนั่นแหละมาตั้งเอาถุงมาตั้งใจ
เดสอบ คนมึงมีข่าวกินแกะแช่แล้วเขาเนี่ย คนมี
อ๋อพี่ตู่ใส่อันนี้เอาถุงผักตั้งถุงไว้นะ
เอา เวลาตีถุงแล้วตั้งถุงใส่กระซ้ำ
ฮ่าฮ่าฮ่าอยู่ใช่ไหม
เออ
เออ
ที่ตัวตาเคียเนาะ สบายก็ไปนั่ง
เอ๊ะ
อ้าวงานเจ้าอยู่นี่เจ้าอยู่นี่
เบิ่งเด็กๆเลยแหละ
มัด
เด็กๆมันต้องขยัน
ตักแล้ว
สบายเป็นคนมัดเด้อพี่น้อง
ยกมาให้สบายก็ได้
สบายเป็นคนมัดพี่น้อง
แต่เพิ่นตักก็ตักบ่เต็มก็บ่เต็ม
ตั้งมันซ้ำกันเด้อ
โอ้เฮีย
คุณนี่นะ
ไม่เป็นมาลำเอียงนะ
เอียงเอียง
หนากว่าเนาะค่ะเดียว
มันแข็งกว่าอันนี้มันอ่อน
อะไรตัวมันนั่งบอก
ที่อันมันหนา
ตัวคือบ่คืออันนี้แหละ
ไหนลองคิด
เอาไว้ยุงมันสลบน่ะ
แต่ได้ปีกันนี่
เดี๋ยวมันสลบนะ
ไปไป เร่งมือเร่งมือ
ฝนตกบ่นี่
ใช้ฝนตก
แกะเลย
ได้ยังไม่ได้ ยัง
จะตกหรือเปล่า
ได้เดียวอีกหน่อยนึง
เสื้อผ้าเต็มเลยได้มัน
หน่อยนึง ตก
นายก็นายโพด
วันนี้เนาะ
ซัดชื่อแท้เมียนี่ก็ได้
พอดีพอดีนะลูก
นิดหน่อยเฮ็ดก็สิคือผู้ใหญ่
พากันไปออกกำลังกายถูกไปไหม บ่เฮ็ดก็ยากค่ะ
ขาเราขามา
ยันตักแล้วมันบ่พอกันใช่ไหม
เนี่ยเล็กน้อยอุ้ม
จะน้อยหน้าเตียงให้ได้ค่ะ เอาเตียงโอ้เด็กน้อยใส่เด้มาซอยให้เขาได้ว่าบ่ซ้ำกันได้นี่ ใช่ไหม
เดี๋ยวคนได้เทียงกัน
เจ้าก็ได้หลายเลย คอยก็ได้หน่อย
ตักให้มันซ้ำกันไหมลูก
เดี๋ยวนะ
สปาน
บอกเลยนี่สปานกัน
ใช่ไหม อ่ายัง
ว่าสปาน
โอ้
เก่ง
สบายดี
ได้คนงานหลายได้
เนาะโอ้ไปเพื่อนก็เหมือน เฮ้ย
งามออกแล้ว
อันนี้ว่าผมมีอย่าลูก กูมีบ่ลูก เลยครับ
ลูกมันจะได้กินนมแม่แล้วเนาะกินน้ำ
มีอะไรแน่นอน
มีเลย เย็นเพิ่น ยากแม่จังหน่อยบัด ลืมปิดเน็ตเลย อีเมลในเมลเรา
เด้งเลย
เขาต้องติดเลย เขาเขียนขอบคุณที่ฟังมา
อยากกินไข่แล้วมันบอก มีไข่สี่คนหนึ่งคนเลย ถ้าอยากทานอยากเที่ยว ตอนดูบนทอง อยู่ไทยมีจ่อ
เศร้าเศร้าที่กายกาย
มี
กายที่ก็ที่เลย
ทองมา
ฮอดเช้าบอก
ตายท่าอีกเลย
ก็เสียหายไปในฮอตซ่า
ที่นี่ เออแม่นละ
ไม่จอดอยู่
กินข้าวแล้วพี่น้อง
แม่กำลังกินของหมอนใหญ่
มันมาพูดเลยกินข้าวกับผลไม้
ก็ขลัง
เราขลังเราขลังกินข้าวกับผลไม้บ่
พากันล้ำหมด
อ่านมาน้อง อ่ะ ตู้ขลัง
พ่อเยอะพ่อตั้งน้ำหมอใช่
ก็ขลัง ขลัง ขลังขลัง จำยังไง
จำยอจำยอจำยอ
เอาละ
จำ
เดี๋ยวเทสหมอไป
ได้ จำยอ
เดี๋ยวนะ
ยอแม่
เดี๋ยวมาแล้ว
ยอขอสองทีของค่ะ
สุดท้าย
ใช่สีตึงเนี่ย
สุดท้ายตึงแน่นั่นนึง
เฮ้ยบังไหน
ไป
เอามามามา
นับปะ นับใส่กระสอบเด้อ
ได้
น้ำแล้วไปนับเป็นนะ แต่เพิ่มไปแจ้งตัวเลข
เพิ่นเรียก
เราเริ่มนับเจ็ดเป็นสบุนนั่นแหละเก่า
ว่าแต่บุญลืมเลย
ว่ามายุบไปย่าเด็กค่ะยุบแตก
ยกลายอะไรนี่เลยนะ
ป่าแรกหน่อยหนุ่มบอก
เดี๋ยวห้อยอันฝ่ายไปยิบสิได้
เดี๋ยวมันจะมางาม
เดี๋ยวรอยแผลถือว่างามเนาะ
ไม่เป็นไร
เอามาแม่ชอบ
โอ้เก่งแท้นี่
ชอบส่งมาซอย
คักแล้วคักแล้วเด็กๆสิ
โอ้ยบ่าวเตียง เป็นแบบซี่กะ อยากก็พาไปกินอยู่ ได้งาน เอาอันนั้นคือประมาณปากเลย
สายเป็น ว่าครอบครัวอยู่สองคนผัวเมียนี่ก็จะได้มาอยู่บ้านสองเทื่อเนาะเขา
พาเพื่อนคอยหนึ่งหน่อย
สามเทื่อมันว่า
เออ หน่วยหนึ่งรู้ไม่ไปกิน
ก็เพราะเป็นยังมันมีคนกิน เพราะว่าหนึ่งเขาแล้วไปหากินเพื่อนหมู่
เขาแล้วหากิน
มันนานหนึ่งคราวแรกกับไพ่ไปนั่นได้หรอก
บ่เบือนทั้งไพ่บ่อันเข่านั้นไว้มากิน
เขามันช่างเบิดเรียบร้อย
หนึ่งเข่าไว้แหน มาเนาะมาอยู่เพื่อนสามโต
สี่ตัว
สามตัวสี่
กระดิ่งกระดิ่งสี่ตัว กินในกระเป๋าก่อนเนี่ย
กำลังนับรู้ล่ะบางสอบหนึ่งมันมีตะถุงตะถุง
มาให้มาให้กูได้
เรียงจะตีแล้วเด้อ
เป็นเก็บ
แม่ไปถุงพ่อกินอีกเนาะเลยถุงเดือน
เก็บปะ
อุ้ยผมมันก็เป็น
แนมตาซึ่งตาใส่เลย
เก็บก็ได้เสียเมื่อใส่ดอก ทำไมอยากเก็บก็ได้ ปัดหน้ากระซิบ
โลเท่าไหร่ จะได้สามจบ45,000
อ่ะไป
หา ไป 15,000
เหนื่อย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 
1 กิโล14
ราคาหลายเลย
ไปพันนึงโอ้ย ไปกี่สัก7,000 ไปกิโล
กี่ถูกกันธรรมดา 3,000สิ
ลูกหลาน
นี่8,000 7,000 จะบ่
พี่ไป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 อมไก่ไป
ไปใช้ดูนะ
ยังบ่ได้ช่วยใช่เนาะ
ลูกไก่
บ่ได้ช่วยแล้วใช่
ไปไปเอาเอา
อ่ะ อ่ะสบายเพื่อนนำไปลง ดีโทรหา แต่สบุนมายกเลย
หนึ่ง อ่ะตั้ง
อืมบ้าน
สองไปสาม สี่
มันไปนั่นก่อนเนาะ
สองห้า
โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตอนนี้เราก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้สาวทองก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนทุกคน
สบายดี
อุ่น
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเว้ยทุกคนเด้อ
เจ้าปาน
บายดีบาย
มีตู้นางกินข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเค